นี้เรามาดูงานต่อเติมนะครับ เป็นงานของ งานพัฒนาของชุดอลูเฟรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบานเปิดนะครับ เป็นหน้าต่างบานเปิด เปิดได้ เก้าสิบ องศานะครับ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิล อลูมิเนียมเป็นสี antique grey นะครับ ส่วนกระจกเป็นกระจกเทมเปอร์เขียว แปด มิล แล้วส่วนชุดนี้ จะเป็นชุดประตูบานเลื่อนสามบาน บานตายหนึ่งบานนะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานนะครับ ทำให้เปิดได้กว้างสุดครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้นะครับ เป็นอุปกรณ์ CMECH สี silver และอุปกรณ์ไฟต่อกรเป็นอุปกรณ์ของ CMECH ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นชุดประตูบานเลื่อนสามราง บานตายอยู่ทางด้านขวา อุปกรณ์สี silver เหมือนกันครับ ความลื่นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวงานพัฒนาของอลูเฟรม ตัวที่ใช้ตัวเสาเป็นกรอบเสาบาน หกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ มีช่องแสงคางหมู ทั้งหมดเป็นชุดงานพัฒนาของอลูเฟรมทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนสลับครับ สลับได้ทั้งซ้ายทั้งขวา อุปกรณ์ล็อกก็เป็นระบบ multi point lock ทั้งหมดนะครับ ส่วนมือจับ เดินมาตรงนี้ได้ มือจับเป็นสี silver นะครับ ของยี่ห้อ CMECH ส่วนสีอลูมิเนียมเป็นสี antique grey เป็นสีสั่งทำพิเศษนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ พร้อมเพรียงการช่างครับ